โอ้พี่น้องมาสอยเห็ดน้ำซอยแน่ เอาเห็ดไปอัน ไปย้ำจากสองดอก <laughs> หลายหลายเด้อพี่น้องด้วยเต็มเลยแต่ว่าเอาพอถึงอะจ้ะแต่อันเนี้ยเอาไม้สอยบังกัน โอ้ สอยได้บ่โอ้ตายแล้วเห็ดเป็นน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> เห็ดเป็นน้ำได้ได้โอ้ล้นทั่วหัว แหมเห็ดเป็นน้ำแข็งอะพี่น้องโอ้ล้นล้น โอ้ย ตายแล้วแตก แตกก็เป็นอย่างว่าเห็ดเป็นน้ำแข็ง โอ้ my god โอ้ย โอ้ย เอา บ่ได้ละหยุดท้ายหยุดท้าย ไม่กืด อืมได้เห็ดเขียว พี่น้อง นี่ ปาดเอาไม้ต้อยเห็ด นะพี่น้องเอ้ยเขาได้ต้อยเห็ด จักล้นไปใส่อีกแล้วบัดนี้ โอ้ย <laughs> เป็นแต่อยากหัวอากองมันนี่กัน ต้อยเห็ดต้อยเห็ด เหยียบไม้อันนี้ก็มื่นได้พี่น้องอันไหนที่มันเคลือบน้ำแข็งอะเนาะ หิมะนะ ต้อยเห็ดเห็ดแตกหมดอะ ดีนะว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะว่าเป็นน้ำแข็งเละก็นี่นะพี่น้อง นี่ ถ้าว่าเป็นน้ำแข็งนี่เละเลยค่ะ ตายได้ ได้เลยนะพี่น้องเห็นไหมนะ นะฮะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องพอแล้วนี่หนึ่งจาน จะยำวุ้นเส้นนะคะนี่ฮะ ได้แล้วจ้ะ หนึ่งจาน โอ้ย อ่า นี่ปลาเห็ดพี่น้อง ต้นพวกเนี่ยคือต้นเห็ดอะพี่น้อง
คอมเมนต์ที่ไม่ดีผมอาจจะไม่ขออ่านนะครับ
โอ้ย
สามหนึ่งสามเลย
อุ้ยต้นพี่น้องต้นนั่นแหมเดี๋ยวให้พาไปเบิง มันหล่นลงมาได้จังได้นี่ นี่พายุลนเอ่อล้มแห้งเมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้อง
มีความรู้ค่ะ
นะ
คุณพร
เขาเดินอยู่ในป่าเขาบ่ฮู้หรอกพี่น้องว่าต้นไหนมันผุพังนะ
เวลา
โอ้ย
ไปตัวเองนะ
นี่ ปีที่แล้วต้นนี้ลง
สำคัญเวลาจะช่วยเขา
วางสามมือที่แล้วต้นนี้ลงเป็นพายุมาพี่น้อง
นะครับแต่เอา
ต้นไม้จังซี่เฮาเบิ่งบ่ฮู้เด้ว่าต้นไม้ผุพังพี่น้องเอ้ยย่านเด้ปะนี่
ก็ไม่ว่ากัน
นะ
อ่าเพื่ออะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะครับ
โอ้ยค่ำมืดแล้วพี่น้องบ่ได้มืดเด้บ่ได้ค่ำนะจ๊ะ อ่าบ่ายสองเองแต่ว่ามันมืดพี่น้อง
ดีฮะคุณดวงใจใต้ภาษาตัวคิดได้แค่นี้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าทนายความมันมีหลายหลายระดับไง ไม่ทันแล้ว เอ่ออายไม่ทันแล้วจะพูดทำไมคุณวัฒนาบอกโอ้ยตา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 ย นะปล่อยไปตามความจริงใจ
พี่น้องเดินมาเดินไปเห็นเห็ดมันปู
คือการให้ใจคือตรงนั้นแหละครับจำเอาไว้
น่าจะแมนเนาะ ว้าแมนอีหลี
นะครับ อ่าดูหลายคนผิดหวัง
ในป่านี่มีเห็ดมันปูด้วยเหรอเนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะท่านทนายคนบ้านบ้าน
ไม่อยากเชื่อ ว้าว
ผมเข้าใจครับ
เป็นครั้งแรกที่พบปะเห็ดมันปูในป่านี่พี่น้อง
นะ นะฮะ